เรื่องนี้
เรื่องอะไร
มีเรื่องนี้ เรื่องนี้มีเรื่องเล่าเรื่องเล่าของเรื่องนี้
ว่ามาเรื่องอะไร
จำได้ไหมเมื่อปีที่แล้ว ที่สะพานปองเดอาร์ตที่ประเทศฝรั่งเศสที่เรายังไม่เคยไป
มีปัญหานะ
มีปัญหานะที่เป็นสะพานที่นี่เห็นไหมคู่รักเขานิยมไปเอากุญแจไปคล้องกันให้รักกันตลอดไปเนิ่นนานชั่วนิรันดร์แต่ว่าถูกสั่งห้ามพักใช้ชั่วคราวเพราะว่ามีราวสะพานนะคะ ด้านหนึ่งพังลงมา เพราะว่ามีคู่รักเนี่ยแห่ไปคล้องกุญแจกันจนล้นสะพานเขาเลยสั่งห้ามคน
โอ้โห
นี่เห็นไหม
โอ้โห
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะไป
เฮ้ย
แล้วมันหนักไงมันก็ต้องพังสิ
นี่ มันหนักสิปองเดอาร์ตบอกว่ารับไม่ไหวเหนื่อยใจพังดีกว่า
โห
แต่ว่าฮือฮากว่านั้น เพราะว่าเมืองไทยมี
คือ
มีแล้วจ้า
แล้วยังไงกับพี่เอกกี้
ที่สะพานที่หลายคนคาดไม่ถึงนะฮะนั่นคือสะพานคนเดิน
ตรงไหนอ่ะ
สั่ง
ข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนั่นเองนะฮะนี่เริ่มมีคนเอาพวงกุญแจไปฉันรักเธอเธอรักฉันฉันรักเธอเธอรักฉันเธอรักของฉันไล่
อ๋อ
แล้ว
มน
และฉันรักกทมอย่างเงี้ยเหรอฉันเลยแขวนไว้
ใครเป็นคนเริ่มเนาะ
ไล่มนนี่
ไล่มน
หลายคนก็เอาไปผูกไปกันเอาไว้นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหน่าจะเป็นเทรนด์ที่เริ่มฮิตนะฮะแต่ว่าหลายๆคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได
มันเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของทางราชการหรือเปล่า
้
เออ
ไม่สมควรทำนะฮะแล้วก็การสร้างวัฒนธรรมที่ผิดมากกว่านะครับแต่ว่าการ
อืม
ค่ะ
สะพานคล้องกุญแจแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่กรุงเทพเท่านั้นนะฮะที่พัทยาตลาดน้ำสี่ภาคตอนนี้ก็มีแล้วนี่คล้องกันจนสนิมขึ้นเกาะกลางทีเดียว
อืม
ใช่แต่เขาบอกว่าผู้อำนวยการเขตปทุมวันเนี่ยได้สั่งเทศกิจไปตัดกุญแจแล้วนะแล้วก็เตรียมทำป้ายประชาสัมพันธ์ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษว่าใครฝ่าฝืนปรับไม่เกิน
อ่า อืม
2,000 บาท
โอ
นี่แหละจะทะเลาะกับแฟนตอนนี้เลยตอนที่ไปแขวนไว้แล้ว
้ นักเรียนมานักเรียนคู่นี้มานักเรียนคู่นี้มาคู่นี้ชายชายไม่ได้นี่
ใช่ใช่โอ้ใช่ใช่ก็แขวนนี่พี่เอกกี้รู้ดีนี่คะเรื่องนี้อันนี้ไม่น่า
นี่เกาหลีมีไหม
เฮ้ยแต่สะพานก็สวยนะสะ
เกาหลีมี
เกาหลีมันได้ถูกกฎหมายแต่อันนี้มันมาทำตามเกาหลีทำไม
พานเนี่ย
ไม่เกาหลีเขาทำเป็นที่ไว้สำหรับที่จะ
ใช่ก็สรุปว่าไม่
เออ
แขวนไงคุณ
เกาหลีเขาเป็นความเชื่อไง
อ๋อ
และเกาหลีเนี่ยเวลาที่เขาแบบว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาถอดราวสะพานเปลี่ยนเลย
หรอ
ทุกปี
ใช่ก็คือคนไทยก็อาจจะอยากให้มันมีในเมืองไทยบ้างนะคะแต่ว่าตอน
อ๋อ
เออ
นี้เนี่ยก็คือสั่งห้ามแล้วก็อย่าไปทำกันดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องมีหรอกปล่อยให้ประเทศอื่นเขามีอะไรเป็นเอกลักษณ์ของเขาบ้างเราอย่าไปตามเขาเลย
เราก็อย่างนี้สิเรา
บอกว่าบอกประเทศไทยถ้ามีนะเอากุญแจไปคล้องบ้านเนี่ยเพราะโจรเยอะมากเลยประเทศไทย
ไปหา
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
เอาเวลา
วันนี้ตลกเว้ยเฮ้ย
จริง
ข้างบ้านฉันต้องติดกล้องวงจรปิดเลยนะฉันต้องติด
วันนี้ดีเว้ย
เวลาออกกำลังกายแล้วก็
กล้องวงจรปิดแล้วนะ
เพราะว่าอะไรโจรขึ้นบ้านเหรอ
มีอะไรมาเล่น
โจรขึ้นข้างบ้าน
จนขึ้นบ้านเหรอ
อ๋อแต่ยังไม่ขึ้นบ้านพี่
โจรนี่เยอะมาก
อย่าไม่ขึ้นบ้านพี่
เอ้าเขารู้ว่าบ้านพี่ไม่มีอะไรนอกจากเอลซ่าเขาก็จะมาขึ้น
อ๋อ
นี่บ้านฉันไม่มีอะไรมีแต่เอลซ่านะ
บ้านพี่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ขึ้น
อีกไม่นานจะมีลียาไปปีแล้วไปขโมยเอลซ่ามีไฟเนี่ย
ไม่สรุปอีกไม่นานจับได้ขโมยลูกพี่ธัญญาคุมหน้าดำไป
ไป เต้นเก่งมาก
นางเต้นเก่งอะ
ก็อย่าไปคล้องเลย
เอ้าจบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เร็วอ่ะ
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ